ก็คือจะบอกว่าตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปกองเรือนทาสกันนะคะ ทุกคน
ทำ YouTube เหรอ
ใช่ ฮัลโหลค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเอ่อ ตีห้าสามสิบสี่นะคะ ก็เราต้องไปอาบน้ำแต่งตัวไปกองถ่ายกันนะคะ ก็ วันนี้จะไปทำงานกันแบบสู้ชีวิตนิดนึงเพราะว่านิ้วสน ทุกคนดูบวมเลยอะมันเป็นแบบ ม่วงเลยอะตอนเนี้ยคือนิ้วบวมมากดู นิ้วบวมมากบวมกับฝั่งนี้มากเลย ก็ เดี๋ยวขอไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันบนรถค่ะ ฮัลโหลค่ะทุกคน ก็ตอนนี้นะคะ เช้าแล้วไม่ใช่เช้าแล้ว คือมันยังเช้าอยู่เลยพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ก็คือจะบอกว่าตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปกองเรือนทาสกันนะคะ เอ้ยลืมเปิดช่อง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unda Ava Channel นะคะ ติ้ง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 อะไรก็ตาม จะบอกว่าวันนี้เราจะทำ vlog เรือนทาสกันนะคะทุกคน วันนี้ก็มีหลายซีนอยู่ มีเข้ากับพี่อาร์มีเข้ากับพี่ตี แต่วันนี้ไม่มีเข้ากับนินจาเลย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าถึงกองจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ เจอกันที่กองค่ะ มาม่าเดี๋ยวหนูฝากเก็บฟุตเอ่อแบบถนนหนทางอะไรอย่างนี้หน่อยนะ เพราะว่าหนูจะหลับ อ้าวเงียบเลย ทุกคนคะตอนนี้ก็ ถึง กองถ่ายแล้วนะคะ แล้วก็เรากำลังจะลงไป กินข้าวกัน แล้วก็เดี๋ยวแต่งหน้าทำผมนะคะ ตอนนี้เรารอพี่อาอายมานะคะ เพราะว่าเขานัด พี่อายพร้อมเราแล้วเราก็เข้าซีนแรกพร้อมพี่อาอายนะคะ ทุกคนแล้วก็พี่ตีเขานัดสิบโมงครึ่งค่ะส่วนนินจาเขานัดแบบเย็นเลยโชคดีคนนั้นก็ได้ตื่นเช้าหน่อยก็เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันค่ะ
อุ๊ย
เออเออ
วันนี้เป็นไรคะ
นิ้วซ้อนค่ะ เอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าวันนี้เล่นเป็นอะไรเหรอ
ไม่ใช่ นิ้วเป็นไรคะ
วันนี้
นิ้วเป็นไรคะ
อ๋อนิ้วบวมค่ะ
โอ้โฮ ดูดิดำเลยค่ะ
ดำเลยเหรอเวอร์มันแค่เขียว
จริงดำ
แต่บวมมากดู ทุกคนเราเราพับพับได้ทุกนิ้วยกเว้นนิ้วกลางอะคิดเอาสภาพ ไปแหละเดี๋ยวไปสวอปกัน
ใช่
สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะ
ทีมนะคะมือบวมแต่ว่าต้องตรวจเองนะ
<laughs> นิ้วกลางหนูไปเพเยอขึ้นมา นี่นะคะเราถึงกองแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะรอกินข้าวกันค่ะ ข้าวมาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้มี โอ้โห มืดเลย วันนี้มีข้าวมันไก่นะคะทุกคน เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน นี่คือพี่คนสวยที่จะดูแลเรานะคะ อุ้ยคนสวยอีกคนนึงเดินมาแล้วค่ะ เขินอะไรอะคะ ตายแน่
อันนากินไก่ชิ้นนั้นให้หมด
พี่เมย์คนสวยค่ะ อันนี้ vlog ของหนูเองค่ะ
ฮัลโหล
วันนี้มีกี่ซีนคะพี่เมย์ <laughs> ตาลอยเลยเหรอคะ เกือบอ่ะ
นี่ ตอนคุณย่า
อ๋อเหรอ หนูลองอ่าน จะเมาตลอด จะเริ่มเลอะเลอะเลือนเลือนหลงหลง
พี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขานัดกี่โมงคะ
น้ำ น้ำขึ้นเยอะเลย
เออน้ำขึ้น ได้ข่าวว่ามาผิดเวลาเหรอคะ
ใช่ค่ะ แม่น้องสวัสดีค่ะ
ทำอะไรคะ
ตัดเล็บให้พี่อาร์ค่ะแป๊บนึงนิ้วหนูสู้ชีวิตมาก
เพราะว่าวันนี้จะต้องเข้าฉาก จัดการพี่อาร์ใช่ไหมคะ
แป๊บนึง
เองจะทำไม นี่มันเรื่องของฉัน เรื่องฉันจะทำของฉัน แต่ฉันจะทำอย่างนั้นก็ได้ จะกระทืบก็ได้ แต่ก็เหยียบกระทืบยาวไปนู่นเลยนู่นไปถึงนู่นเลยนะ เหยียบไปเลยจะกระทืบไปนู่นเลยเดินเดินมานี่มานี่มานี่เหยียบเหยียบเหยียบได้โปรดเถอะเจ้าค่ะ เดี๋ยวมันก็จะมาถึงเท่านี้อ่าอันนี้ นะ จริงๆมันอยู่บนนี้นะ ย้อนกลับมาปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยมาถึงว่าก็เหยียบมาถึงก็จะอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยว
ทำไม มึงทำไม ตอนนี้นะคะเราก็ถ่ายฉากแรกของเราเสร็จไปแล้วนะคะทุกคน แล้ว โอเคเอใช่แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้นะคะ เรามาพักแล้ว แต่ว่าพี่อาอายังโดนพี่นุ่นแม่ของเรานะคะ อยู่ตรงนู้น ก็คือเรามาพักแล้วก็ประคบน้ำแข็งกันค่ะทุกคน ให้นิ้วมันหายไวๆ ขอบคุณคุณแม่นะคะ เอาน้ำแข็งให้นะคะ เดี๋ยวไปท่องบทซีนต่อไปกัน ตอนนี้ก็พักเที่ยงแล้วนะคะทุกคน แล้วก็พี่ตีมาแล้วอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายพี่ตีกัน แต่ว่าตอนนี้กินข้าวก่อนค่ะ มี full support จากพี่อาไอนะคะ ขอบคุณมากมากเลยค่ะ จาก
ขอบคุณมาก
เอ่อชาวไออุ่น ขอบคุณนะคะ อุ้ยมี food support นะคะ จากคนสวยค่ะ โอ้โห พอมาก <laughs> ขอบคุณนะคะ
กินให้อร่อย
โอเคฮะ ขอบคุณฮะ พี่ตีขอบคุณสำหรับกระเป๋านะคะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวหนูไปแปะ insert ร้านให้ อุ้ยมีอ้าวพี่อาไปแล้ว จะบอกว่ามีคนเปียกสองคนค่ะ หนูรอดนะคะ คุณเกื้อผู้เปียกทุกคิวนะคะ คนนี้
เปียกทุกคิว
สู้ชีวิตมาก
อ๋อเหรอ เรารู้หมดว่าเรามุมมาม
มามเลย หนูไม่ได้กินนะคะพี่ตีกินคนเดียวค่ะทำอะไรกันน่ะ
กล้องกันกล้อง
คนนู้นก็เปียกค่ะ มีหนูรอด
นี่ดีกว่านี่
โอ๊ยอ๋อพี่ตียังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเหรอคะ
พี่ว่าพี่กินข้าวทุกตอนนะ
แต่หนูไม่กินแล้วนะหนูอิ่ม
ข้าวสายบ่ายเย็น
รอกินข้าวเย็น
ของไงอยากขาด ของอยากขาด
แรงมากหนูพูดเยอะอีกแล้วอะพูดเยอะตลอดเลยอะนินจา อันนี้ vlog เราเอง
ทำ YouTube เหรอ
ใช่ อันนี้มาจากโรงเรียนเลยนะคะ สู้ๆนะคุณสันติ
เด็กกท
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 เขาไม่สนใจ แย่ว่ะเราที่เด็กกทเด็กกทพี่อาค่ะ ตอนนี้เรา
หล่อมาก
ตอนนี้เรารอเข้าฉากซีนไนท์กันอยู่นะคะ เรากลับพร้อมกันวันนี้ ทุกคนอาจจะไม่มีคอนเทนต์ TikTok นะเพราะคิดไม่ออกแล้ว ขอโทษด้วย
ซ้ายอยู่บนซ้ายอยู่บนอุ้ย
cover cover พี่อา
นี่นะโคอาเพราะว่าพี่สังเกตว่าเราชอบเดินอย่างนี้ แต่จริงเราชอบเดินโยกตัวอย่างนี้แต่ว่าแต่ว่าพี่ยังไม่โยกตัวตามเราพี่เดินอย่างนี้แต่ว่ามือซ้ายทับแต่ว่ามือซ้ายทับ แต่ถ้าเป็นอาจริงๆอาอย่างนี้
แย่งน้องเรา
แต่พี่โคเป็นอาไงพี่ก็เลยเดินอย่างนี้นะ
เก่งมาก เขากินเบอร์นั้นเลย เบอร์นั้นเลย ถ่ายโอคิตีนะคะ แบบนึงมันซูมมาก
ซูมซูมซูมสอตอด้วย
เออซูมสอตอด้วย เออ เก่งมาก คนนู้นนะคะ ป่วยแล้วค่ะ ป่วยแล้ว ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งขิดนะพี่สู้ๆ <laughs> บอกอย่าเพิ่งขิดไม่ฟังเลย
เรื่องขิด
อยากอยู่ใกล้ฉัน อยากจะ เฮ้ย ทุกคน สู้ชีวิตมากนะคะ
เอาไม่ถึงจอดตรงนี้
โอ้ มืดมากเอารถพี่ตีไปบ้านพี่ตี <laughs> จะบอกว่ามืดโอ้โหโอ้โห
มองเห็นเหรอหน้ามืด
มืดมาก ทุกคนคะ ตอนนี้เลิกกองแล้วนะคะ เย่ก็คือจะบอกว่าวันนี้มันไม่ได้ถ่ายเยอะมาก แต่ว่าหมดพลังนิดนึงกับตอนเย็นนะคะ แล้วก็ถ่ายไม่ครบด้วยเพราะว่าฝนตกนะคะ แล้วก็หมดแบบสถานที่เขาให้กลับแล้วเนาะมาใช่ไหม มันแบบดึกแล้ว
ใช่
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงคะมามา
ตอนนี้สามทุ่มสี่สิบเจ็ด
ตอนนี้สามทุ่มสี่สิบเจ็ดค่ะ เราคาดว่าเราน่าจะถึงบ้านประมาณสี่ทุ่มเกือบเกือบห้าทุ่มเราคิดว่ายังไง โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา
โอ้ไม่ใช่สี่ทุ่มกับห้าทุ่มห้าทุ่มกว่า
อ๋อห้าทุ่มกว่าเลยจ้า โอเคค่ะ ทุกคนก็จะบอกว่าเราคงต้องปิดคลิปตอนนี้แล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของอันดาด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย